กระโดดเสียบอุ้ย <laughs> กระโดดไปแล้วน้องคนนี้น้องคนนี้ทำกระโดดเหรอสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวถังโจรสลัดรู้จักโจรสลัดไหมรู้จักด้วยเหรอรู้จักที่ไหนอ่ะ
แล้วแต่ค่ะ
เฮ้ยรู้จักจริงอ่ะ รู้จักจริงอ่ะ รู้จักจริงอ่ะอ่ะเรามาแกะกันเลยดีกว่าแกะกันเลยเนาะ นี่นี่นี่ ว้า โอ้มีมีดดาบ อะไรอ่ะ แล้วก็มีนี้ด้วยโจรสลัดโจรสลัดเฮ้ย ใจเย็นๆดิ อ้าวถังโจรสลัดนะคะน้องๆนี่น้องคนนี้รู้ได้ไงต้องเอาวางไว้อะอ่ะเราต้องเอาวางไว้นะ ถึงเอ้า ทำไงอะ
แม่เจ๊นะ
อ๋อเราต้องหยอดเหรียญก่อนเหรอ ทำไงอะ ไม่ลง ไม่ลงอะน้อง อ๋อมันเป็นกระปุกออมสินได้ด้วยอะเนี่ย ใช่ไหม เนี่ยใส่เหรียญลงไปหรือยังไงอะแม่เขาไม่เข้าใจอะหรือว่าหรือว่าก่อนที่เราจะเล่นเราต้องใส่เหรียญก่อน ฮะน้องคนนี้ ลองไหมลองไปเอาเหรียญมาใส่ไหม ลองใส่ก่อน เอ้า มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะอ๋อ เอาไว้แบบใครจะเล่นตานี้ก็ใส่ลงไปแม่แม่นึกออกแล้วใครจะเล่นตานี้ก็ใส่คนละบาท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 แล้วถ้าเกิดใครเป็นคน เราก็ต้องตั้งกติกาว่าใครเป็นคนที่ทำให้โจรสลัดเนี้ยมันเด้งขึ้นก็เอาตังค์ในกระป๋องนี้ไปใช่ไหม แม่ต้องคิดว่าอย่างนี้แน่เลย
หมดแล้ว
ก่อนอื่นนะ เราต้องเอามีดดาบเนี้ยเสียบลงไปอย่างนี้ค่ะน้องคนนี้ อุ้ยอ๋อแม่รู้แล้ว เอานิ้วแหย่ลงไปก่อนเอานิ้วแหย่ลงไปให้นี้ใส่แล้วก็เอานี้ใส่ อุ้ย เอา อุ้ยเอามาใครจะมาใครจะเสียบแล้วใครจะ ใครจะเสียบแล้วใครเสียบ เอามาดีกว่า ได้แล้วได้แล้วเราเอานี้เสียบลงไปแล้วเราก็เอาเนี้ยนะคะแทงลงไปในนี้ เออใครแทงแล้วใครแทงแล้วทำให้โจรสลัดเด้งออกคนนั้นชนะโอเคไหม อ่าตาน้องซันนี้อันนี้ตาแม่ตาแม่น้องซันนี้ลุกขึ้น ลุกขึ้นนี่มามาแข่งกัน เออนี่ตาตาน้องซันนี้นะดูดูดูซันนี้เสียบนะต่อไปแม่เสียบต่อไปแม่เสียบนี่แม่เอา
ห้าหนึ่ง
ของแม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราต้องแบ่งสีกันก่อน แบ่งสีกันก่อนน้องซันนี้น้องซันนี้อยู่สี
สีแดง
น้องซันนี้อยู่สีแดง
สีแดงสวย
น้องซันนี้อยู่สีแดงนี่อยู่สีแดงนะ
สีแดง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งเสียบอันนี้น้องซันนี้น้องซันนี้ ของน้องซันนี้เอาสีแดงนี่ไงน้องซันนี้สีแดง
สีแดง
นี่สีแดงของแม่เอาสีเขียว อย่าเพิ่งเสียบดิ อุ้ย อันนี้ของ แม่สีเขียวนะคะ ของน้องซานิสีแดง น้องซานิถือสีแดงไว้
สีแดง
นี่สีแดงอยู่นี่ สีแดงอยู่นี่ นี่สีแดงอยู่นี่
สีแดง
นี่สีแดง ถือ เออ แล้วก็แม่จะเอาสีเหลืองด้วยนะ ของตอนนี้เอาสีน้ำเงิน แม่เอาสีเหลือง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสียบอุ้ย น้องคนนี้ ไม่เข้าใจนะ ของน้องซันนี่เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ อ่ะอันนี้ของน้องซัน
แกะกัน
อ่ะน้องซันนี่เสียบน้องซันนี่เสียบ เออ ต่อไปตามแม่อย่าเพิ่งให้แม่เสียบก่อน
เจ็บเอง
ให้แม่เสียบก่อนสินี่เสียบ นี่ต่อไปของน้องซันนี่เสียบ เสียบลงไปลึกๆดิ โอเค ต่อไปตามแม่ ตามแม่ก่อน ตามแม่เสียบ
เขียนนี้
อือ
เขียนนี้
เสียบ เออ ต่อไปตามแม่นะ ตามแม่นะ แม่จะเสียบ อ่ะ ต่อไปน้องตอนนี้ เสียบตรงไหน อ๋อ เสียบข้างหลังนะ ต่อไปของแม่ค่ะ แม่ แม่จะเสียบข้างนอก อ่าอ่าน้องซานิเสียบ อ้า น้องซานิชนะ น้องซานิทำโจรสลัดกระเด้ง น้องซานิทำโจรสลัดกระโดดออกมานะ น้องซานิชนะ จะโย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาอีก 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 เอาใหม่ค่ะ เราต้องเริ่มต้นใหม่ เราต้องเริ่มต้นใหม่ เราต้องเอามีดดาบออกก่อนเนาะ มีดดาบออก ดึง ดึงออก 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 เอาให้หมด เอาให้หมด อุ้ย ตังออกด้วย น้องตอนนี้ได้ตังไปนะ ตานี้ อุ้ย โอเพน เข้าใจแล้วว่าเวลาใครจะเล่นเราก็ต้องมีการหยอดตังลงไป แล้วก็ใครชนะก็เอาตังในนี้ไป โอ้ แต่ว่าตอนนี้ แม่แกะไม่ออก งั้นเอาไว้ครั้งหน้าละกันค่อยแกะเนาะ ปิดมันไว้อย่างนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่เลยไหมซานิ กดลงไปก่อน กดสปริงลงไป แล้วเราก็เอา
เองค่ะ
เอาโจรสลัดใส่ เอาเลย อ่าโอเค วางไว้ โจรสลัดยืนรออยู่ตรงนี้นะ เอาใหม่ ใครใส่หมดก่อนคนนั้นชนะ ใครใส่หมดก่อนคนนั้นชนะ เริ่มได้ ไป ใครทำโจรสลัดกระโดดคนนั้นรับเงินไปเลยนะ เอามาเสียบแข่งกันเลย อ้า ใครอะ ใครชนะ เอาเริ่มใหม่เลยเริ่มอีก เมื่อกี้มันเร็วเกินไปเราไม่สามารถ อ่าเราใส่ เดี๋ยวดิเรากดตรงนี้ก่อนดิ กดตรงนี้ลงไป มัมเอากด อ๋อ เราต้องเอาตัวนี้ออก เอามีดออกก่อน เออ แล้วเราก็เล่นใหม่ เอากดลงไป กด กดนี้ กดนี้ เออ กดอีก เยี่ยมมาก กดเสร็จแล้วก็เอานี้ลงไปค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มต้นใหม่ ใครเสียบหมดก่อนคนนั้นชนะใครเสียบหมดก่อนคนนั้นชนะ อ้าวแม่เสียบแล้วเนาะ ตอนนี้ใครทำกระเด้งรับเงินไปเลยนะต้องจับตาดูให้ดีๆนะน้องๆเพราะว่ามันไวมากๆเลย ไม่รู้เลยว่าแม่หรือน้องซานิเป็นคนทำกระโดดอ่ะ อ๋อแม่เสียบนะ
ค่ะ
แม่เสียบแล้วนะ แม่จะหมดแล้วนะน้องแม่จะหมดแล้วนะ แม่จะหมดแล้วนะของแม่หมดแล้วอ่ะอุ้ยของแม่หมดแล้วสีเขียว เป็นไงเป็นไงอ่ะตอนนั้นคนนี้ทำน้องคนนี้ต้องเป็นคนทำกระเด้งแน่ๆเลย กดลงไป เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นอันไหนนะใกล้หรือยังเนี่ยใกล้ยังใกล้ยังจะเสียบให้หมดเลย เสียบให้หมดเลย ยังไม่โดดนะยังไม่โดดนะ ยังไม่โดดเลยโจรสลัดไม่ยอมโดดอ่ะ โจรสลัดไม่ยอมโดด กระโดดยัง โดดยังยังไม่โดด ยังเลยอ่ะ
ยังเลย
ยังเลยอันไหนเนี่ยจานไหนจะกระโดดเนี่ย อันไหนจะกระโดดเนี่ยหมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
ยังเลยเหลืออันสุดท้ายเอ้ายังไม่โดดอีก ตายแล้วมันไม่กระโดดนี่ไงนี่ไงรูนี้รูนี้เอ้า เอ้า ไม่โดด แสดงว่าน้องซานิเสียบไม่แน่นนะ อันไหนอ่ะ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้อ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่ อ้าว กระโดดแล้วนะกระโดดแล้วโอ้ย ว้าวตอนนี้เราก็ได้แล้วนะนี่เลยเป็นไงเป็นไงเล่นไปสองตาใช่ไหมกระโดดสูงมากเลยโจรสลัดกระโดดสูงมากเลยน้องซานินี่เป็นไงเป็นไงตอนนี้เราก็เสียบหมดแล้วนะแล้วก็โจรสลัดกระโดดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่าโจรสลัดกระโดดไปแล้วเรียบร้อยนะคะกระโดดสูงมากเลยนะคะอันนี้ก็ราคาไม่แพงนะสามารถเป็นกระปุกออมสินได้ด้วยนะอ่าแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่กระปุกออมสินนะมันเป็น
ไม่ หายไปแล้ว
อ้าวหายไปไหนอันนึงอะนี่ไง นี่ค่ะน้องซานิเสียบ เออเสียบนะคะถ้าเสียบไปโดนตรงจุด จุดที่มันเป็น ไข่ระเบิดอ่ะมันไอตัวนี้มันก็จะกระโดดออกมานะคะ โอเคยังวันนี้ โอเค นี่ไง กระโดดเก่งจังเลยโอ้อันนี้ก็เป็นเกมง่ายๆนะไว้เล่นกันกับครอบครัวได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องซานีด้วยนะบ๊ายบายเย้ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายไอ้ดิ้ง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 เต้นอะ นี่ อันไหนอะอันไหนอันไหนจะกระโดดอันไหนจะกระโดด เสียบอุ้ย กระโดดไปแล้ น้องคนนี้น้องคนนี้ทำกระโดดเหรอ ใช่เลยเหรอโอ้ อืมเสียบลงไป กระโดดเก่งมากเลยอะ นี่เป็นไงเป็นไง
โอ้ ยยอมอีก
อุ้ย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 
อี
เอาดูดิดูดิได้ไหม
ได้แล้ว
อันไหนอะอันไหนอันไหนจะกระโดดอะน้องคนนี้ว่า
เอาโดดเอาโดดนะแม่นะ
เสียบจะหมดแล้วเนี่ยเหลือนี้เนี่ยเสียบ เอ้ามาไม่กระโดดอะอันไหนดีอะอุ้ย <laughs> ไปเก็บมาเร็วไปเก็บมานู่นอยู่ใต้เตียง เก็บมาเร็วอยู่ใต้เตียงอ่าอันนี้นะคะก็เป็น ถังโจรสลัดนะคะ สามารถซื้อได้ที่เซเว่นนะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเอง
หู
หูอะไรเนี่ย
หู
เอานั่งไหนเอาให้พี่ๆดูหูหูไหน ไหนหูอะเนี่ยเหรอหู นี่หันหน้าหันหน้าหันหน้าอุ้ยโจรสลัดน่ากลัวมากเลยเนาะอุ้ย